ภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมากำลังจะแตกจากแอนตาร์กติกา ผู้คนกำลังจับตามองภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาที่มีอายุตั้งหลายพันปีของแอนตาร์กติกาว่ามันจะแตกออกหรือไม่ รอยแตกบนชั้นน้ำแข็ง larsen C ของแอนตาร์กติกาถูกพบเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบ และมันก็ได้ขยายขนาดอย่างรวดเร็วมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยมีก้อนน้ำแข็งขนาดเพียง ห้า กิโลเมตร เหลือเป็นเชือกเส้นสุดท้ายที่เชื่อมต่อมันกับชั้นน้ำแข็ง หากว่าแตกออกมันก็จะกลายเป็นหนึ่งในภูเขาน้ำแข็งก้อนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตามข้อมูลจาก CryoSat องค์การอวกาศยุโรปคาดการณ์ว่าภูเขาน้ำแข็งน่าจะมีความหนาราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร และมีน้ำแข็งเพียงพอที่จะเติมสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกให้เต็มได้ถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านสระมวลมหาศาลของภูเขาน้ำแข็งก้อนมหึมาเนี่ยจะไม่ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นเมื่อมันแตกออก แต่ว่ามันอาจจะลดความมั่นคงของชั้นน้ำแข็งส่วนที่เหลือ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การสลายตัวและยุบลงไปในทะเล หากเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าธารน้ำแข็งโบราณที่ถูกกั้นไว้โดยชั้นน้ำแข็งอาจจะทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นประมาณ สี่ นิ้วนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าการที่ภูเขาน้ำแข็งแตกออกจากชั้นน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกานั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ทว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องจับตาดูภูเขาลูกเนี้ยเนื่องจากขนาดอันมหึมาของมัน